แกงไก่ใส่ฟัก เมนูซดน้ำนัวๆมาอีกแล้วค่ะ นอกจากจะซดน้ำนัวๆแล้วยังได้กลิ่นหอมของผักสมุนไพรอีกด้วย ขั้นตอนและวัตถุดิบตามนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันสามารถดูย้อนหลังหรือว่าแคปที่หน้าจอได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเรานำฟักเขียวมาปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาด ถ้าได้ฟักเขียวแก่มานะคะ ให้เราผ่าไส้ตรงกลางออก จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ของเอจะหั่นได้ประมาณนี้ค่ะ ถัดมาเรามาเตรียมในส่วนของการตำเครื่องแกงค่ะ ใส่พริกแห้ง เกลือ ตามด้วยหอมแดง กระเทียม หอมแดงกับกระเทียมเราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กก่อนจะได้ตำได้ง่ายค่ะ ความละเอียดของเอจะได้ประมาณนี้นะคะ ของเอจะไม่เอาละเอียดมาก จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งโคก จากนั้นนำไปเทใส่ในหม้อ ปิดฝาต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ไก่ลงไป ใส่ข่ากับตะไคร้ หรือเราจะใส่ข่ากับตะไคร้ตอนใส่น้ำเครื่องแกงก็ได้ค่ะ จากนั้นเรามาปรุงรส ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ผงนัว น้ำปลาร้า ใบมะกรูดฉีก คนสักเล็กน้อย ถ้าน้ำน้อยเกินไปเราสามารถเติมน้ำเปล่าได้ค่ะ แล้วก็ใส่ฟัก คนให้ฟักจมลงในหม้อ เสร็จแล้วปิดฝาต้มให้สุกสักสิบนาที พอครบเวลาเราเช็คดูได้ว่าสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วเราก็ชิม แล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ของเอชิมแล้วเมื่อกี้ ของเอจะเติมน้ำปลาสักเล็กน้อย พอได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะใส่พริกกะเหรี่ยงลงไปเพื่อเพิ่มสีสัน ตามด้วยต้นหอม ใบแมงลัก คนให้ผักสลดหรือว่าผักยุบตัวลงค่ะ จากนั้นก็ปิดเตา แล้วเราก็จะได้แกงไก่ใส่ฟัก ซดน้ำร้อนๆนัวๆ น่าทานแบบนี้เลยค่ะ ไปตักเสิร์ฟใส่ถ้วยกันค่ะ เมนูแกงฟักนี้นะคะ เราสามารถแปรรูปเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าเนื้อหมูค่ะ ตามที่เราสะดวกแล้วก็เราชอบค่ะ แล้วก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่คนอีสานนิยมทำกินบ่อยที่สุดเลยค่ะ เพราะตัวเอเองก็ชอบค่ะ เพราะเอก็เป็นคนอีสานเหมือนกันค่ะ ถ้าใครสนใจอยากลองทำเมนูแกงไก่ใส่ฟักนี้นะคะ ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากเกินไปค่ะ แต่ทำแล้วรับรองจะติดใจ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ